I can be all alone, yeah. I can talk on the phone, yeah. Dial somebody's number, play it undercover.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้พวกเรานะครับจะมาทำการทดลองเรื่องการเกิดลม การเกิดลม ซึ่งครูเคยอธิบายกับพวกเราให้ฟังไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการเกิดลมก็คือ ลมเนี่ยมันจะเกิดได้จากการที่มีอุณหภูมิที่มันแตกต่างกันใช่ไหมอุณหภูมิสองแหล่งแตกต่างกัน ที่หนึ่งเย็นที่หนึ่งร้อน ไอ้ที่เย็นเนี่ยความกดอากาศมันจะสูงใช่ไหมหรือความหนาแน่นมันสูงนั่นเอง ส่วนที่ร้อนความกดอากาศมันจะต่ำหรือความหนาแน่นต่ำดังนั้นลมจะพัดจากความหนาแน่นสูงมาหาความหนาแน่นต่ำใช่ไหมครับหรือพัดจากที่เย็นมาหาที่ร้อน ซึ่งวันนี้เราจะทดสอบกันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่นะครับ ซึ่งอากาศร้อนปกติเนี่ยมันจะมีทิศทางพุ่งขึ้นบนเสมอนะครับพุ่งขึ้นบนเสมอหมายความว่าถ้าเกิดเราจุดเทียนไปเนี่ยอากาศมันต้องพุ่งขึ้นบน ความร้อนพุ่งขึ้นบนแล้วอากาศเย็นด้านข้างจะไหลมาแทน ซึ่งมันจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆไอ้ชุดที่เราทำเนี่ยเช่นเราใช้กระดาษที่วนเป็นรูปอะไรเนี่ยเหมือนยากันยุงเนี่ยใช่ไหมมันก็น่าจะหมุนได้นะถ้าลมมันพัดขึ้นบนใช่ไหมเรามาลองสิอ่ะเรามาลองครับลองกันอ่ะจุดก่อนเทียนหนึ่งเล่มก่อนเอาหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มพอนะครับ ทุกกลุ่มเลยครับ จุดที่เทียนหนึ่งเล่มนะครับ เทียนเล่มเดียวนะแล้วเราสังเกตครับดูที่ว่าบริเวณเทียนมันร้อนแสดงว่ามันต้องอากาศต้องขึ้นบนและลมด้านข้างจะมาแทนใช่ไหมดูซิว่า ลมมันพุ่งขึ้นบนหรือเปล่า เอ๊ะมันยังไง เอาเล่มเดียว หมุนแม่จูน
ไม่ร้อนจริงๆ
ไม่ขยับเลย ขยับไหม
นี่
ไม่ขยับนะ
ขยับ
อ่ะฟ้าลองอีกเล่มดิ
อุ้ยอุ้ยครูมันไหม้อ่ะ
หมุนนี่หมุนนี่ก่อนอ่ะลองอีกเล่มดิ
ไฟแช็ก
ไปแค่ข้าวมาเอามา
เอาเนื่องจากเมื่อกี้นี้นะครับไอ้ควงสว่างของเราเนี่ยมันควงสว่างของเรามันยาวเกินไป ไฟมันจะไหม้ก็เลยเด็ดออกสักหน่อยหนึ่งนะครับเนี่ยตัดออกไปหน่อยหนึ่ง นักเรียนถ้ามันยาวเกินไปก็เด็ดออกบ้างฉีกออกบ้างครับไม่เป็นไร นักเรียนครับมาดูกลุ่มนี้ เป็นยังไงเป็นยังไง เฮ้ยเป็นยังไง กลุ่มนู้น กลุ่มโต๊ดเป็นยังไงโต๊ด
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จุดกี่แท่งแล้ว
สาม
หมุนไหม
ไม่
ไม่หมุน ยังไม่หมุนดีอ้าวลองเพิ่มอีก
เอาจุดนี้นะ
เอาจุดเลยจุด
โอ้ยอาตามหมดแล้ว
หมุนแล้วนะครับ นักเรียนครับ ดูกลุ่มแรก เป็นยังไงจูน เฮ้ย เริ่มแล้ว หมุนแล้วหมุนแล้ว หมุนแล้วนะครับหมุนแล้วนะครับ ใช้เทียนกี่แท่งตอนนี้ ห้าแท่งเอาหมุนบ้างไม่หมุนบ้างนะครับ แต่ก็หมุนนะหมุนนะ หมุนเบาๆหมุนเบาๆแต่ก็หมุน หมุนเบาๆแต่ก็หมุน เห็นไหมครับ นี่หมุนเลยเอาโจลองครบเลย6แท่งสิ
เสื้อหนาวกูอีก
โอ้ย
โอ้โหนะครับ
เหมือนเขาจะหมุนอยู่อันนั้นอะไรนะ
นักเรียนครับนักเรียนเห็นกลุ่มหนึ่งไหมครับเนี่ย โอ้โหนะครับ อ้าวใครไม่หมุนลองเห็นลองสังเกตกลุ่มนี้ครับ อ้าวหยุดเลยพอพูดปุ๊บหยุดเลย หมุนใช่ไหมครับ
เอาแล้ว
โอ้ อะไรอีกนะ
เห็นไหมครับ
ตัดผมทิ้ง
กลุ่มนี้ เงียบ กลุ่มนี้ยังหมุนต่อเนื่องนะครับ
ดูเรียน
นี่นะครับ
พวกเราเอามือไปที่อย่างนี้มือ
สังเกตไหมเทียนยิ่งไอ้ฟ้าเทียนยิ่งหลายแท่งยิ่งเป็นไง เทียนหลายเล่มยิ่งเป็นไง
หมุนเร็ว
มันหมุนเร็วทีแรกมันหมุนมั่งไม่หมุนมั่งใช่ปะ นะครับ นี่ครับหมุนต่อเนื่องเลยนะครับกลุ่มนี้ นะครับ
เหมือนเลยนะ เงียบจังวะ มีเทียนอีกอันปะ มีแต่ เฮ้ย ไม่ ไม่อยู่
ของมันไม่รู้อะ
เอ็งตัดออกเลย
มึงจับครับ มึงจับ
อ้าว โอ้ มันเยอะไปป่ะน่ะ โอ้ เทียนเยอะเกิน อ่ะ
แต่ก็ได้
อ่ะ
มันกระดิ่งราดิโอ
โอ้ อันนี้หมดแล้วนะครับ ใช้เทียนมา น่าจะหมดโกดัง <laughs> เติมความร้อนเต็มที่ กลุ่มนี้นะครับจะหมุนต่อเนื่องนะครับ กลุ่มแรกนะครับ แต่ว่าสมาชิกหายเรียบไปไหนหมดแล้วเนี่ย ช่วยกลุ่มนี้นะ ช่วยกลุ่มนี้ อ้าว ดู จูนหมุนไหมล่ะกลุ่มเนี้ย
เมื่อกี้หมุนอะ นี่
มันก็หมุนนะ มันก็หมุนนะ
แล้ว
ต้องให้จูนกับฟ้ามาช่วย
นี่ครับ เออ เห็นไหม
คนนอกของพวกเรา
เริ่มแล้ว เริ่มหมุนแล้ว เห็นไหมครับ
ไม่ของเรามันแรงจังวะ
หมดแล้ว
มาต่อ
อันนี้ก็ยังหมุนอยู่นะครับ อันนี้ก็ยังหมุนอยู่ กลุ่มนี้ก็หมุนนะครับ ใช้เทียนมหาศาลเลย
แม่ แม่ จุดกูมันร้อนจริงอันเนี้ย
หมุนอยู่นะ หมุนอยู่นะ เออ หมุนอยู่
ว่ามันติดอะไรไม่รู้ มันหายหมดแล้ว มันหมุนจนหายหมดแล้ว
ก็มันจะติดอะไรล่ะครับ เธอก็เห็นมันเนี่ย มันติดอะไรเนี่ย เธอก็เห็นแล้วเนี่ยมันติดอ่ะ เออ เธอก็อย่าให้มันโดนดิ เนี่ย เห็นไหม มันไปโดน มันไม่สมดุล มันไปโดนอะไร มันก็ไม่หมุนครับ ลมนั้นมีทิศทาง ลมร้อนจะมีทิศทางเป็นไงครับ พุ่งขึ้นด้านบนใช่ไหม มันจะดึงลมเย็นจากด้านข้างมาแทนที่นะครับ เทียนจะทำให้อากาศบริเวณนี้มีความร้อน สร้างความกดอากาศต่ำบริเวณเทียนนะครับ จากนั้น ลมที่มีอากาศร้อนก็จะพุ่งขึ้นเป็นไงครับ พุ่งขึ้นด้านบน ทำให้กระดาษหมุนได้นะครับ กระดาษหมุนได้ การทดลองของเราก็น่าจะจบสมบูรณ์เพียงเท่านี้นะครับ หลายๆ กลุ่มก็ทำสำเร็จนะครับ หมุนกันทุกกลุ่มเลยนะครับ
I can talk on the phone.
โอเคเนาะ
Dial somebody's number.
นักเรียนครับ ว่างๆ ก็ไปทำเล่นที่บ้านนะครับ อ่ะ นักเรียนครับ สวัสดีครับ
I can go to the club. All the girls show me love. Get me out there dancing. If I've had all these chances, why is it always you that's on my mind all the time?
Why is it always you? I can forget, get out of my head. Why is it always you? Your smile, your talk, the way you walk that drives me crazy.